ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับแฟนๆ โดยเฉพาะคุณน้องๆ หนูๆ นะคะที่ชื่นชอบ Walt Disney กับกิจกรรม Disney Fantastic Bazaar with Shopee เก้าจุดเก้า นะคะ วันช็อปแห่งปี Super Shopping Day ภายใต้คอนเซปต์ Disney Everyday Together ซึ่งนับเป็นครั้งแรกนะคะที่ The Walt Disney ประเทศไทยแล้วก็ Shopee ได้ร่วมกันเนรมิตพื้นที่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้กลายเป็นบ้านในฝันนะคะที่พร้อมเติมเต็มทุกโมเมนต์ในชีวิตของเหล่าสาวกดิสนีย์ไปกับคาแรคเตอร์ตัวโปรดแล้วก็สินค้าลิขสิทธิ์จากแบรนด์ชั้นนำอีกมากมายโดยได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะอย่างสาวแพท ณปภาที่ควงคู่มากับน้องเรซซิ่งนะคะเข้าร่วมงานแถลงข่าวภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ แพทเชื่อว่าคนพี่ๆที่อยู่ตรงนี้เองก็โตมากับดิสนีย์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอมารุ่นลูกเราอะค่ะ
เออ
ดิสนีย์อยู่แล้ว พอโตมารุ่นลูกเราก็ดิสนีย์ก็หลากหลายมากขึ้น
เออ
ก็มีทั้งแบบเนี่ยก็เมื่อกี้มาเวลเอยดิสนีย์เอยเอลซ่า
อา
เอลซ่าไหมลูก เอลซ่า Star Wars เอลซ่าพยักหน้าหนึ่ง
อา
ค่ะ
จริงๆเลสได้เดินดูแล้วเลสชอบอันไหนครับ
เพราะ
เลชอบอันไหนครับ พูดได้พูดดังๆลูก ชอบอะไร เอลซ่า
เอลซ่ารู้เรื่อง
แล้วเมื่อกี้ตัวที่เมื่อกี้จะให้แม่ซื้อคืออะไรนะ สไปเดอร์แมนป่ะ สไปเดอร์แมน
เออ
อันนี้คือแม่ชอบสไปเดอร์แมนหรือว่า
<coughs> ลูก
ลูกชอบ
อา
เลสรู้จักสไปเดอร์แมนใช่ไหมครับ
รู้จัก รู้จักเขินเขิน
เห็น เห็นเห็นเขาเขามีลูกอ้อนด้วยเมื่อกี้แม่ครับ
ใช่
คือยังไงคะ?
เวลาอยากได้อะไรเขาก็จะเป็นแบบ แม่ครับ
อา
แม่ครับ แล้วก็ชี้
อืม
แม่ครับ ชี้ แปลว่าอะไร เตรียมเงินไว้เลยครับ
อา
ชี้ประมาณสี่เป้า
สี่เป้า
แต่เดี๋ยวเราต้องมาคุยกัน แล้วก็ให้เลือกแค่เป้าเดียว
จริงๆภายในงานมันมีอะไรบ้างที่เราเดิน
อ๋อ
เมื่อกี้ก็คือหนึ่งก็คือเขาจัดเป็นเหมือนโซนๆว่าอะถ้าสมมติเป็นไอเดียให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าจัดโซนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้เพราะเขามีของเยอะมาก
ค่ะ
ตั้งแต่ของเสื้อผ้าเครื่องใช้ในครัว หรือแม้แต่ห้องที่เป็นห้องคอมพิวเตอร์เด็กๆเดี๋ยวนี้โตมาต้องมีห้องคอมใช่ไหมก็มีด้วยค่ะ
เออ
หลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใครมาเนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วก็มาถ่ายรูป
อืม
เพราะเด็กๆเราอาจจะแบบพ่อแม่ไม่ได้มีห้องเป็นธีมให้เราเนาะ
ค่ะ
โตขึ้นมามาถ่ายรูปที่เซ็นทรัลเวิลด์เอา
อืม พอดีเลยกับ
ค่ะ
เก้าจุดเก้า ด้วย
ถูกต้องแล้ววันนี้ก็คือไม่ต้องหิ้วของกลับของทุกอย่างภายในงานเนี่ยเขาจะมีบาร์โค้ด
ค่ะ
ให้เราเขาเรียกว่าอะไร คิว อาร์ code
อา
แล้วก็สแกนสแกนเก็บไว้แล้วก็สั่งจ่ายทีเดียว แล้วก็เข้าไปเก็บโค้ดใน Shopee แล้วเดี๋ยวของส่งถึงบ้านเลย
อืม เออ สะดวก
ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้เลสเดินดูแล้วเลสจะเอาเลยไหมหรือว่า
สบาย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เออแม่จะได้ควักเงินเลย
เอาเลย
เอาเลยไหม เอาเลยเอาเลย
สัญญาแล้ว
อย่างนี้เวลาเราจะซื้อของน้องเราจะตกลงกับน้องยังไงครับว่าแบบได้กี่อย่าง
เออ
อย่างแรกคือ
เออ
อะไรเงี้ย
ราคา
อ่า
อ่า
อืม
เราก็จะดีลกันทุกครั้ง คือเราจะบอกว่าแม่แม่ไม่ได้แบบมีตังค์เยอะนะ เพราะฉะนั้นน่ะ แพงมากแม่ไม่ไหว เขาก็จะทำเป็นไปพลิกดูราคา แต่สุดท้ายก็คือบอกเดินกลับมาว่าไม่แพงทุกอัน
อืม
เออ
ไม่แพงครับแม่
เออ
ของเล่น
ไม่แพงครับแม่
อยากอยากของที่เออที่อยากได้คืออะไรอ่ะปกติแล้วมัน
ของเล่นชิ้นไหนแบบว่า
เขาอยากได้หมด
หล่อทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อะไรที่น้องเลแบบซื้อเยอะสุดครับพี่
หรอ
อะไรที่หนูซื้อเยอะสุดลูก
แพท ตุ๊กตาหรืออะไรหุ่นยนต์
ฮันจิโร่
ทันจิโร่
ซื้ออะไรเยอะสุด ล่าสุดจะเอาอะไร Toy Story
อ่า
เมื่อกี้จะเอา Toy Story จะเอาพี่วูดดี้กลับไปอีกตัวหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่าชิ้นไหนราคาแพงในบ้านครับ
ก็คือ
โห ชิ้นไหนราคาแพงอ่ะ แพงหมดอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่พี่แบบมี rate ไหมคะ
จริงๆมันมีข้อตก
คือจริงๆ เราไม่ได้มีข้อตกลงอย่างเช่นอ่ะถ้าตัวนี้แพงแต่ตัวนี้เล่นได้นานหลากหลายอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็อืมขอบคุณมากค่ะไม่อ้าไม่ค่ะ
ไม่กูเอาไม่กูเอาเอาโทษทีคำถามไม่โดนใจ
เออ
ขอโทษ
อย่าแกะเล่นค่ะลูก
เออ
ก็จะมีแบบหลักเล่นได้นานๆ เล่นได้หลากหลายเงี้ย
อ่า
บางทีมันมีเสียงมีแบบฟังก์ชันเยอะเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็จะเข้าใจ
เกณฑ์ในการเลือกของเราคืออะไรอ่ะ
อ่า
หนึ่งเลยคือ ลูกแน่ใจนะว่าจะเล่นเขานานๆ
อืม
ต้องคุม
ห้านาทีคือแม่ฟาดห้าครั้งนะคะ
<laughs>
ไม่ก็คือเขาก็จะบอกว่าโอเคตัวเนี้ยเขาเขาคิดแล้วว่าเขาจะเล่นได้นาน
ปกติเวลาซื้อไปจะเล่นนานไหมคะ
เขาจะมีคลังตะกร้าเขา
อืม
ก็คือเขาจะเล่น เดี๋ยวเขาก็ขุดขึ้นมาเล่น
อืม
คือหมายถึงว่าต่อครั้งเขาอาจจะเล่นแป๊บนึงหรือย้ายชิ้นแต่สุดท้าย เขาจะเล่นยาวๆ
อ่าแล้วอายุ
อืม
แล้วปกติเวลาซื้อของเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีแบบว่าแม่บอกว่าอ่ะหนูต้องทำเรียนให้เก่งหรือว่าต้องไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ยเรามีบอกไหม
วัยแบบมัน เออ
อุ้ยตายแล้ว
ข้อแลกเปลี่ยนต้องมีไหมฮะ
พอแลกเปลี่ยนไหม
ไม่มี
เป็นเป็นคุณแม่สาย spoil เลย
โอ้เอาสิเอาเอองงเหมือนกัน
อ่าอ่า
ออกจากบ้านทุกครั้งได้ทุกครั้งไหม
ไม่ได้ทุกครั้งค่ะ
อ๋อ
อย่างอย่างของ
แต่จะหมายถึงว่าแพทไม่ได้มี condition
ค่ะ
ว่าลูกต้องเรียนเก่งถึงจะได้อะไรเงี้ยเพราะเขาเรียน
เขาไม่ได้กดดันมาก
เพราะเขาเรียนไม่เก่งอยู่แล้ว
แต่มันมีของเล่นต้องห้ามไหมลูกของเล่นต้องห้ามแต่ว่าห้ามซื้อเลยอันนี้
เออห้าม
ไม่มี
ห้ามเลย
เล่น
ไม่มี เพราะเขาหยิบแต่ละอย่างเราเรา
อ่าอ่าอ่าเราก็ช่วยเลือก
เราเข้าใจได้ใช่
พี่แพทเขาของเล่นมันเยอะขนาดไหนคะแบบตอนนี้วัยน้องก็แบบอีกวัยนึงแล้วเหมือนกัน
มีสกูตเตอร์เจ็ดตัว
อ๋อ
ก็เลยตั้งทีม เพราะเรามีหลานด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยซื้อเยอะได้
อืม
ตกเย็นเราก็จะมีทีมก็คือสกูตเตอร์เขาเรียกว่าแก๊งหัวร้อน
อืม
ไม่ได้ทำอะไรนะ ปั่นสกูตเตอร์
อ่า
อืม
ก็ถือว่าเล่นกับเขาออกกำลังกาย
อืม
สักพักก็เอาเข้าบ้านก็จะเริ่มเล่นเนี่ย มีวูดดี้แม่ก็จะเป็นตัวผู้หญิงเขาจะเป็น
อ่า
อ่า
พี่วูดดี้แล้วให้น้องเนี่ยเป็นเอ่อตัว Toy Story อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเล่นกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือน
ค่ะ
มีของเล่นอัน
เวลาซื้อของเล่นเนี่ยเห็นจินตนาการน้องยังไงบ้างไหมคะ
เออพัฒนาการแบบ
พัฒนาการเขาคือล่าสุดเขาโตไปเขาอยากเป็นสไปเดอร์แมน
อ่า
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 ปล่อยใยอย่างงี้นะ
ปล่อยยายตอนนี้ปล่อยยาย
อ่า
ค่ะแล้วมีของเล่นชิ้นไหนที่บอกว่าเราแบบว่าเออลูกข้ามวัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบว่า
<laughs>
ไม่มี
เป็นส่งต่อให้คนอื่นบ้าง
อ๋อเรื่องส่งต่ออ่ะ
แบบรวบรวมส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพทจะคุยกับเขา
อ่า
ว่า โอเค ให้ลูกเลือกเลย ว่าชิ้นไหนที่ลูกอยากจะเอาไปให้น้องๆ เขาจะเก็บ
ไปให้มูลนิธิอย่างงี้ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เขาก็จะเก็บไว้ให้
มูลนิธิอะไร
แล้วเขาก็จะให้ทุกที่เลย แพทกระจายหมดเลยค่ะ
อา
อย่างเช่น
แปลว่าเขาไม่ห่วงของที่ไม่เล่นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ค่ะ อย่างเช่นอ่ะเราจะมานั่งคุยกัน แล้วก็เอาเอาของเล่นของเขามากอง บางทีอ่ะไม่ใช่แค่เราซื้อบางทีพี่ๆใจดี ซื้อฝากเขา
ค่ะ
เสร็จเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาละเลสเราเรารู้ไหมว่าแม่มันเยอะไป ตอนนี้แม่ไม่มีที่เดินละ
เออ
เขาก็จะมานั่งช่วยเลือก
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเป็นคนไปกับเราเอาไปให้ตามมูลนิธิต่างๆทุกอย่างเลยค่ะ
เสื้อผ้าด้วย อืม
ให้หมดเลย ใช่ไหมครับ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะฝากงานยัง
ฟังงานเลยจ้า
อ่ะฝากเชิญชวน
ก็มาได้เลยนะคะที่ Central World นะคะ Disney X Shopee นะคะ ก็ใครที่แบบแพทเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็โตมากับ Disney แหละ แล้ววันนี้นี่มันง่ายยิ่งขึ้นเพียงแค่ถ้าคุณอยากได้อะไรภายในงานเนี่ย ก็คือสแกน คิว อาร์ Code เลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee ของส่งถึงบ้านเลยค่ะ ง่ายมาก ๆ แล้วก็ใครที่แบบเป็นสายเน็ตไอดอล
อา
ต้องมีแบบคอนเทนต์ลง Instagram
ค่ะ
ที่นี่ถ่ายรูปสวยมาก
อา
เหมือนเราแบบเข้าหลุดเข้ามาอยู่ในดิสนีย์เลย ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ
คุณผู้ชมสามารถพบกับกิจกรรมนะคะ Disney Fantastic Bazaar with Shopee เก้าจุดเก้า วันช็อปแห่งปี Super Shopping Day นะคะ ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ ณ โซน บีคอน สอง นะคะ ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ หรือจะร่วมสัมผัสกับประสบการณ์ความสนุกสุดอัศจรรย์กันต่อได้ที่แอปพลิเคชันของ Shopee นะคะ จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ได้ฟรีจาก App Store Google Play Store แล้วก็ App Gallery ได้เลยนะคะ